ไข่แม่ฮันนี่ก็เลยเอาอีกแล้วนะคะเมนูไข่ไข่นะคะ
เอาอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอีกคลิปหนึ่งนะ
เอาอีกคลิปหนึ่งเนาะ
โอ้ยไม่ต้องกินหรอกโอ้ยเราเห็นคลิปแล้ว
นี่นะคะ
ไม่กินหรอกโอ้
ไม่ได้กินหรอกโอ้ย
คลิปไข่คลิปไข่
นอนรับก่อนเด้อเอ้ย
มารับก่อนรถเพื่อย่างวนนี่พอดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าไปติดน้ำมันรอเลยเดี๋ยวค่อยทับไข่ให้
ทำไมแปดนาทีเขาไม่ให้มาติดแล้วลูก
แล้วโทรศัพท์อยู่ที่ไหนบัดนี้
เด้อ
เอาจะต้มมาม่าซื้อยังแปดนาทีเนาะ
โอ้ โทรศัพท์บ่พออยู่บัดนี้
แต่ก่อนเป็นแต่ก่อนเป็นปกติเป็นคนทำอะไรรวดเร็วนะ แต่ก่อนนะ หลังจากที่เรามาทำ
อืม
YouTube นะทุกอย่างจะเป็นแปดนาทีหมดนะ
หายพร้อม
เดี๋ยวว่ากินข้าวแปดนาทีคงไม่อิ่มนะ
นะ
เดี๋ยวค่อยสิปอกไข่ให้เดี๋ยวเจ้าไปตั้งหม้อเลยมันจังเดี๋ยวได้กินไว
ต้อง ชั่วโมงอืมต้องครึ่งชั่วโมง
อืม
แต่มาก่อให้
นี่นะ
แต่
แปดนาที
คะจะทอด
ข่อยหาอันโทรศัพท์ข่อยบ่เห็นนี่
เก่าล่ะครึ่งชั่วโมงก็ได้
อยู่ไสข่อยกินไม่ใช่นะข่อยสิ
บ่แม่นอันนี้บ่
ใส่ ใส่อันนี้
เอาเบิดนี่บ่
ไปว่างไว้ใส่มันบ่ได้กินหรอกโอ้ยหาโทรศัพท์บ่เห็น
ปลาเริ่มบอกเลย
นี่ดีของไหวนี่
บ่บอก มันจะได้กินบ่บัดนี้
สวเนี่ย
มันเลยแปดนาที
ไม่
เอาเอา
อ่ะเดี๋ยวมันยังขับรถไปอยู่แบบนี้
ใส่
ถ่ายอยู่เด้อไม่ต้องเป้า
เด้ยนี่เหี่ยวเองบาดเนี่ย เกลือได้นะ
เดี๋ยวก็ใส่สักน้อย
บ่ นึกว่าลงเป็นอัน
ก็ใส่
ชูรสเนาะ
ผงนัวอีก
อืม
บ่แม่นใส่
โอ้ยโอ้ย
แตกเลยบ่น้อ
โอ้ยแตกคนละเด้ โทรศัพท์บอก บ่แม่นแบตค่อยบอก
เอาแยะ
ก็เอามาในหัวเอา
จับออกมาในกระเป๋าแมบแมบเดี๋ยวนี้
บ่แล้วของค่อยวางอยู่หันมันตกนะแม่
สวัสดีนะคะอยู่กับฮันนี่สีกกอกนะคะนี่ เราก็จะมา
เมนูไข่
ทำไข่เจียวนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอาออกก่อนเด้อของค่อย
อืม
แล้วใส่ลูกกลับแล้ว ลูกกลับใส่หัวมันหน่อยมันเหนื่อย
ติดกระทะเลย
เดี๋ยวสิ
เจ้าติดเป็น
เดี๋ยวแป๊บนึง
แล้วก็เห็นมันเงี้ยมันทับอยู่คนเดียว
งานขา ไข่ก่อนเด้อ
โอ้ย
โอ้
ใจเบิดนึกว่ามันเสียงผีเรื่อง
โอ้
โอ้
แม่กินเอ้ยเอาโอ้ ที่ได้จริงอยู่บ่เนี่ย
ตั้งกระทะเลยเดี๋ยวค่อยมันเดือดก็เอาลงแล้วก็เรียบร้อยเลยไข่นะมันง่าย
ตั้งแล้ว ตั้งแล้วแต่มันบ่เห็นนี่
เมนูไข่
มันบ่เห็นหูแล้ว
หนุ่มเนาะ หนุ่มเนาะหนุ่มเนาะ
โอ้แก๊สฝั่งนี้ก็บ่เปิดบ่ปิด
โอ้ของเราที่มาช่วยเปิด
ฟูฟูฟู
เรียบร้อย ใส่นี่เลยแล้วก็เรียบร้อยเลย
ต้องเรียกว่า
มันจะได้เลยโอ้มันไม่ได้นะโอ้นะ
โอ้ย
เออ
แก้ผ้าประความจกง่ายไข่ก็ได้
ไม่ได้นะโอ้
โอ้ละจก
โอเค
หมูหาแห้งแห้ง แห้งความเบาหลายก็หมูหก
โอ้เจ้าก็มีขาตั้งกล้องอยู่เนาะยาย
ไปใส่บัดนี้
โอ้
นี่สิได้เบิ่ง
อันนี้สายมันนี่
หมู
นี่สายมัน
หมูหกจะบอก
นี่สายมันอยู่
เบาบ่เป็น เบาเบาอยู่
แจ้งมาแจ้งรถแจ้งเขา
แล้วแต่คนที่จะพิจารณาเอง
มันสุดให้เลยแก
เขาเหมือนบอกว่าเขายาก
บอกมาขายยา ให้ยามาหาคิดถึง
แก๊สอันนี้ผ่อนก็ดับ
แล้วเรามีประกาศขึ้นหัวเขาว่าให้เขาเขาผ่อนทางเขตมันสูง อืมถ้ามันให้เขาตัดไปหา
มันใส่ส่วนเลยกระทุกเลยเด้อมันเมนูไข่ซื่อ
จะมันกินยา
ถ้ามันเรื่องเขาเองแล้วก็ฝนตกนะ
ปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ
เอ๋ห้องนี้ไม่ได้เอาไปถึงเนาะ
ปรุงให้แล้วก็ให้ยายฮันนี่เป็นคนทอด
มันอะไรทำมันมัน
ทอดไข่มืดมืด
ทอดไข่มืดมืด ทำไข่มืด
เขาต้องแก้คนเขา สอนเขาเลิกเอาเขาเลิก ที่จังไปเอา คือเอามาแล้ว
อืมน้ำมันไม่เดือด
น้ำมันยังไม่เดือด
ใจร้อนก่อน
เมนูไข่นะคะ เมนูไข่นะคะ มันง่ายๆทำไข่ ทอดไข่ ไข่เจียว
ทำไข่มืดมืด เจียวไข่มืดมืด
เห็น
ตรงไหนตรงไหน
<laughs> ไม่เห็นหน้าแม่ครัวเลย
มาขาน
เออ มาขาน
มาขาน
สามอีกเจ็ดนาทีครับทอด
อืม
ทอดเจ็ดนาที
อืม ได้แล้วเนี่ย สวยมาก
<laughs> ไข่
นี่นะคะ
เมนูไข่มันจะยากอะไร
กินไข่เจียวรอบค่ำนะคะ
เนาะแค่เทไข่ใส่แล้วก็เรียบร้อย <laughs> ตั้งกระทะรอเลย แล้วก็เรียบร้อยแล้ว
ไม่ถินตีอีกเนี่ยสิบอันหันมา
เดี๋ยว
ลุงจิมมี่กับอันแต่มันน้อง
ยังมันตั้งเป็น
เราโทรศัพท์นะเห็นไหม เขาฟันหนึ่งจะไปว่าปลาหาโทรศัพท์ แม่มีโทรศัพท์มีดังนะเขาต้องจะบอกเบอร์ที่บอกเขาไม่มาโทรศัพท์เขา
โอ้ยพอเป็นเงินเถอะ โอ้ยบ่มีแม่มีแม่จะทำงานลูกเอ้ย
ปวดหลังมาสามสองหมื่น
อืม
ไม่หลังบวมไม่ได้จะบวม
จะตีไข่อีกนะคะเนาะ
บวมปะ ไม่เห็นปะ
บวมมองนี่
นี่นี่บอลนี่นี่ชั้นหลังนี่
บ่บวมดอก
ต้องบวมเนาะ
บวมไม่บวม
เราไม่ได้ใส่อันกระเทียมเลยนะ เนาะ
ใส่กับใส่ นี่นะคะ ไก่หน้ามืด
แล้วมาตรงนี้มันละอายคน
โอ้โห รับรอง แซ่บ
บอก
ที่กินเขาเนี่ย
โอ้ ไปที่หลังหมูพร้อมคลิปนี่
โอ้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 ปิดให้แม่แน่ บ่เห็น
เขาเลี้ยวกันเบิดแหละ
บ่เห็น
ไปช้า
ผมพี่แล้ว
หุ่งนี่
ไปเร็วกับทางหนองของให้ฟัง
ปิดให้โจ้แน่ ว้าย
โอ้ย
ไปช้าหรือไปเร็วก็คุณค่าเท่ากันของเจ้า
โอ้ถอดไข่ไก่แปดนาทียังเนาะ
เพิ่งได้สี่นาที
ไปสี่นาทีเด้อ
โอ้โห อันนี้นะคะ เสร็จไปแล้วหนึ่งจานนะคะ นี่นะคะ นี่ นะคะ
ไม่ของพ่อเนี่ยของพ่อของใคร
นี่นะคะเสร็จแล้วหนึ่งจาน แล้วเหลืออีกหนึ่งจานนะคะ
มัน
มามามา
มันมันของข่อยนะ
อ้าวนี่นะคะ
ขอบคุณครับ มา
ถ้ามันไม่อร่อยก็บอกเด้อ
เจดาสองคน ทอดไข่โปรตีนเติมโปรตีน
รอบหน้าอย่าไปจับจะคือลุงวันไง
จับหยัง
จะพาผมละลุงคนสงสาร
เฮ้ย
โอ้ขอบคุณครับยาย
เอามา
อยู่คนความสงสารกัน
เดือดแล้ว
พูดไว้แท้
อืม
เดือด ลุงสงสารว่าฉัน เราว่าไปตาลิตูนเนาะ
เออ จับไปจังกับจับเมียนไว้หกบอนยายอุ่นเขาอัน ไปอันกราบไปไหว้บ่
เออแล้วบอก
เออ
ได้เขาก็จับ
เออแล้วบอก
เออ
จองไว้เพื่อจะได้ก็เอาแหละ
โอ้
ใส่มะนาวมันก็พวดแบบนี้แหละ
อืม
ก็สงสารเลยเลี้ยงจะดูหมู
สงสารยายให้ยายเถอะ
ฮะ
สงสารยายให้ยายเถอะ
โอ้ใครใครคือแสบเลยเนาะ
เอ้ย
ฮะ
ใครคือแสบแท้
โอ้ยมันมีบวกนะ ถ้าจะชมมันนี่คนเดียวก็ชมไม่ได้ เพราะว่าแม่ถิ่นเขาก็เอี่ยมด้วย
โอ้พี่แม่ได้กินไข่หน่วยนี่ไหม
ฮะ
ไข่มันเฮ็ดมาจากยังวะ
เออ
ใส่มะนาวหนึ่งลูก
อืม
ยังบ่
ทีนี้ก็
เบจะเบ
ถ้าลุงจิมมี่บอกว่านี่เอ้ยทอด
ละเพิ่มเบ
เมื่อเล็บน้องนี่แหล้วน้องจะเมื่ออาบน้ำอาบในท่าพออยู่
ไข่เดี๋ยว ป้าถินไม่อยู่ทอดไม่ได้ก็ว่า เพราะว่าสูตรอยู่กับแม่ถิน
ผมป่ะ
ใส่มะนาวไปจะได้ฟู
อืม
ขอใช้นะบ้านพังโคตร
นี่นะคะนี่ค่ะ
บอบ้าน
เราก็เอียงซ้ายเอียงขวาเนื่องจากว่า
บ้านน้องนิวาสบอก
เรา งกนะคะ
บอกคือว่าบ้านน้องนิวาส
เราเรางกก็เพราะว่า
จะได้น้ำมันบ่
บ้านน้องนิวาส
ไม่ใช่
เอาแต่น้ำมัน
ทอดทีละเยอะๆมันก็เลยแบบต้องเอียงซ้ายเอียงขวานะคะ
เลย
นะคะนี่เอาไว้ให้
ให้ลุงพันธุ์กับลุงจิม
ลุงจิมมี่กับลุงจิมมี่นะเดี๋ยวจะทอดปลาส้มนะยังมีปลาส้มอยู่
อืมนี่นะคะ
กินแล้ว
ยังมีปลาส้มอยู่ถุงหนึ่งเดี๋ยวก็จะทำไว้นะ
สำหรับคลิปนี้เนาะก็ สวยๆนะคะทอดไข่นะคะ ถ้าทอดไข่นะเรา
ตอนแรกก็ว่าจะไม่ทำหรอกแต่ทีนี้ตัวเองอิ่มแล้วก็เลยเออนึกถึงคนที่เขายังไม่มีเวลาทำกินกว่าจะทำกินก็มืดค่ำเนาะ
ใส่น้ำมัน <laughs> เออ อืม
ก็เมื่อยน่ะนะ
นี่แหละ
แล้วก็เลยเออไหนๆก็ทำแล้วก็เลยทำ
แต่ลุงพันธุ์กับลุงจิมคงจะได้กินไข่เพราะว่าข้าวเหลือน้อย
เบิดแล้วบ่
ข้าว
ฮะ
เออ
เบิดแล้วกันโอ้ข้าวเบิดบ่ ถ้าข้าวหมดก็ถือกระติบไปนึ่งอยู่บ้าน
<laughs>
โอ้รีบกิน จะได้พากลับบ้าน แล้วก็ไปนึ่งข้าวมาไว้ให้ลุงพันธุ์กับ ลุงจิม
ก็ค่อยจับดูแล้วกระติบไหนก็ <laughs>
เพราะว่าข้าวน่ะอยู่บ้านน่ะแช่ไว้อยู่
เบาๆน่ะนะ
อืม
เพราะว่าคนก็เนาะก็ไม่เขากินหลายคนก็แซ่บเนาะมันก็
อืม
ข้าวได้แค่สาม <chuckles> อืม
ไม่ข้าวมันร้อนๆกับ นี่นะ
ขนาดสามมนยังว่าแซ่บเลยวันนี้ <chuckles> เขาไม่ได้กินข้าวเนาะกินแต่ก๋วยเตี๋ยว
หิวไงเหนื่อย
ก็ไม่ไม่ได้ใส่หมดข้าวเย็นก็มันแฉะก็เลยไม่ได้ใส่หมด
อ๋อ อ้าวเสยไม่ค่อยอยู่บ่บัดนี้
ไฟมีอยู่
ดีดีแท้
<chuckles> ใจมันร้อนกว่าไฟ <chuckles>
เออไฟมันร้อนนะ ใจมันร้อนกับไฟ
ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เนาะ
อ่านี้นะคะ
ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ ถ้าใครอยากจะสนับสนุนคุณลุงคุณป้านะคะก็อย่าลืมนะคะที
ทำไข่นะคะ ทำไข่ทำไข่ไข่มืดมืดนะคะไข่มืดมืดทำไข่มืดมืดเด้อ
พี Skin นะคะ <chuckles> ไม่ว่าจะเป็นครีมเซรั่มเจล
นี่ค่ะ
ซีบัคทอนพัทเบต้ากูแคนนะคะผ่านช่องแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
นี่เลยนะคะโอ้ย ขาดครึ่งบัดนี้จะโซ่ฝีมือจะหน่อยก็ได้